One, two, three.
การออกแบบและดีไซน์ภายนอก Honda Gold Wing GL หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ สองศูนย์สองห้า ยังคงความเป็นสัญลักษณ์แห่งความหรูหราบนท้องถนน มาพร้อมการออกแบบที่สง่างามและโฉบเฉี่ยวกว่าเดิม ตัวถังถูกปรับให้เพรียวบางลงเพื่อให้การควบคุมคล่องตัวขึ้น แต่ยังคงไว้ซึ่งเอกลักษณ์ความใหญ่โตและน่าเกรงขามที่แฟนๆคุ้นเคยชุดไฟหน้าแบบเลดดีไซน์ใหม่ให้ความสว่างและมีความทันสมัย ส่วนแฟริงถูกปรับตามหลักอากาศพลศาสตร์เพื่อช่วยลดแรงต้านลม เพิ่มเสถียรภาพในการขับขี่ทางไกล นอกจากนี้ยังมาพร้อมกล่องเก็บสัมภาระที่กว้างขวาง และสามารถใส่กระเป๋าเดินทางได้สบาย เหมาะสำหรับสายทัวริงที่ต้องการความสะดวกสบายสูงสุด เครื่องยนต์และสมรรถนะ หัวใจสำคัญของ Gold Wing GL หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ สองศูนย์สองห้า คือเครื่องยนต์ หก สูบนอนความจุ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม ซีซี ที่ได้รับการปรับปรุงให้มีการเผาไหม้ที่สะอาดขึ้นและประหยัดเชื้อเพลิงมากกว่าเดิม แต่ยังคงให้พละกำลังที่ทรงพลังและเรียบเนียนไม่ต่างจากรุ่นก่อน การตอบสนองของคันเร่งแม่นยำและให้แรงบิดที่หนักแน่นในรอบต่ำถึงกลาง เหมาะอย่างยิ่งกับการขับขี่ระยะไกล การปรับเกียร์นุ่มนวลด้วยระบบเกียร์ ดี ซี ที เจ็ด สปีดที่ ฮอนด้า พัฒนาให้มีความฉลาดยิ่งขึ้นผู้ขับขี่สามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้หลายรูปแบบ เช่นทัวร์ สปอร์ต อีคอน และเรน เพื่อให้เหมาะสมกับสภาพถนนและสภาพอากาศ เทคโนโลยีและระบบอำนวยความสะดวก Gold Wing GL หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ สองศูนย์สองห้า ขึ้นชื่อว่าเป็น รถมอเตอร์ไซค์หรูระดับเรือธง และในรุ่นใหม่นี้ก็ยิ่งตอกย้ำความเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยี ด้วยหน้าจอ ที เอฟ ที ขนาดใหญ่ที่รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ฟังก์ชันนำทาง จี พี เอส ระบบเสียงรอบทิศทางที่ให้คุณภาพเสียงใสและชัดเจนสำหรับการเดินทางไกล มาพร้อมกับระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control และระบบช่วยถอยหลังที่เป็นเอกลักษณ์ ช่วยให้การจอดและการขยับรถในที่แคบเป็นไปอย่างง่ายดาย นอกจากนี้ยังมีระบบปรับอุณหภูมิที่นั่งและแฮนด์ รวมทั้งช่องเก็บของพร้อมพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี ที่ตอบโจทย์การเดินทางทุกรูปแบบ ความสบายและการควบคุม สิ่งที่ทำให้ Gold Wing GL หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ แตกต่างจากรถทัวริงทั่วไป คือความนุ่มนวลและสบายในการขับขี่ ช่วงล่างด้านหน้าแบบ Double Wishbone และด้านหลังที่ปรับไฟฟ้าได้ทำให้การดูดซับแรงกระแทกยอดเยี่ยมไม่ว่าจะเป็นถนนเรียบหรือขรุขระ เบาะนั่งถูกออกแบบให้มีความนุ่มพิเศษ พร้อมพื้นที่กว้างสำหรับผู้ขับและผู้ซ้อน ทำให้การเดินทางไกลหลายร้อยกิโลเมตรไม่รู้สึกเหนื่อยล้า ระบบเบรก เอ บี เอส และการกระจายแรงเบรกอัจฉริยะช่วยเพิ่มความมั่นใจในทุกสถานการณ์ อีกทั้งยังมีระบบควบคุมการทรงตัว เอช เอส ที ซี ที่ช่วยป้องกันล้อหมุนฟรีเมื่อขับในพื้นผิวลื่น เพิ่มทั้งความปลอดภัยและความมั่นใจ บทสรุปและความคุ้มค่า Honda Gold Wing GL หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ สองศูนย์สองห้า คือสุดยอดรถทัวริงที่ผสมผสานทั้งความหรูหรา เทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมอย่างลงตัว เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการประสบการณ์การขับขี่ที่เหนือกว่า ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไกลข้ามจังหวัดหรือทริปท่องเที่ยวหลายวัน รุ่นใหม่นี้ไม่เพียงแต่ให้ความสะดวกสบายระดับพรีเมียม แต่ยังสร้างความมั่นใจในทุกเส้นทาง สำหรับใครที่กำลังมองหารถมอเตอร์ไซค์คู่ใจในฝันที่ตอบโจทย์ทั้งด้านความปลอดภัย ความหรูหราและความสนุกในการขับขี่ Honda Gold Wing GL หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ สองศูนย์สองห้า คือคำตอบที่ครบเครื่องที่สุดในโลกของสองล้อ